สวัสดีลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นะครับและ FC ด้วย แล้วก็สมาชิกใหม่ที่เข้ามาชมในช่อง YouTube นะครับผม วันนี้มาเอาผลงานมาให้ดูครับ ลาวพัฒนานะครับ สาวลาวนะครับผม สาวลาวนะครับ หรือตำลาวนะครับ แตก 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับ เด่นจับตัวรูดเข้าหมดเลยนะครับผม แก้แค้นงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะ งวดที่ผ่านมาดูที่ไลฟ์ให้ชมแล้วนะครับ ในงวดที่ผ่านมาลงให้ชมไปแล้วนะครับ ไม่เข้านะครับ ที่ออก 919 แล้วก็ 19 นะครับผม งวดนี้แก้แค้นได้แล้วครับ งวดนี้ออก 222 แล้วก็ 42 ครับ ออกตอง 2 ครับผม เข้าหมดเลยนะครับ 24 42 แล้วก็ 22 นะครับผม นี่งวดก่อนครับ ก่อนงวดวันที่ 9 เนาะ วันที่ 9 แล้วมางวดก่อนนั้นก็ไม่ถูกครับ ที่ออก 919 แล้วก็ 19 ไม่ถูกนะ งวดก่อน 66 ถูกนะครับ 66 ถูกนะครับผม งวดที่ออก 66 ถูกนะ แล้วก็มา 4664 ถูกนะครับผม แล้วก็มางวดวันนี้ครับ วันที่ 14 นะครับ แล้วงวดก่อนวันที่ 14 ไม่ถูกนะครับผม นะครับ แก้แค้นได้แล้วครับผม ทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างเลยครับ ทั้งตัววิ่งตัวรูด สุดยอดเลยครับ วันนี้เหมาหมดเลยครับ ใครโชคดีก็ดีใจด้วยนะครับผม รวยยกกลุ่มครับ เพราะถูกกันยกกลุ่มนะครับ ใครจะเข้ากลุ่มทักหาอาจารย์นะครับ ฟรีนะครับ ทักหามา ID Line นะครับ 065 นะครับ 867 นะครับ 9506 นะครับผม 065 นะครับ 867 9506 นะครับ ID Line ของอาจารย์นะครับผม ทักมาได้ครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับ กลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ นะครับผม ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ เฮงๆ รวยๆ นะครับ สวัสดีครับ